การนินทา อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสไว้ในอัลกุรอาน ความว่า และบางคนในในหมู่พวกเขา อย่านินทาซึ่งกันและกัน ซูเราะฮ์อัลฮุญูเราะต อายะฮ์ที่สิบสอง ศาสนาอิสลามปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของมนุษย์ทุกคน การกระทำใดๆที่จะทำให้ผู้อื่นต้องเสื่อมเสีย หรือเป็นการละหมิ่นแห่งแห่งความเกลียดชังลงในระหว่างผู้คนถือเป็นบาปใหญ่ การการโกหก สงสัย นินทา ใส่ร้าย และชุบและซุบซิบกันในเรื่องชาวบ้าน คือบางส่วนจากบาปใหญ่ ครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามบรรดาซอฮาบะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า เจ้ารู้ไหมว่าอะไรคือการนินทา พวกเขาตอบว่า อัลลอฮ์และศาสนทูตของพระองค์ทรงรู้ดีที่สุด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่า คือการพูดบางอย่างเกี่ยวกับพี่น้องของท่านในสิ่งที่เมื่อเขารู้ว่าเขาจะไม่พอใจ บางคนถามว่า แต่ถ้าสิ่งที่กระผมพูดเป็นเรื่องจริงล่ะขอรับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่า ถ้าสิ่งที่เจ้าพูดเป็นเรื่องจริง ท่านกำลังนินทา แต่ถ้ามันไม่จริง ดังนั้นท่านได้ใส่ร้ายเขา มุสลิม หนึ่ง การนินทาคือการพูดไม่ดีในเรื่องที่เกี่ยวกับผู้อื่นที่ไม่อยู่ในที่นั้น สอง การใส่ร้ายคือการกล่าวหาผู้อื่นในเรื่องไม่ดีโดยไม่เป็นความจริงในขณะที่ผู้ถูกกล่าวหาไม่ได้อยู่ในที่นั้น สาม ผู้ศรัทธาที่ดีที่สุดคือผู้ที่ลิ้นของเขาไม่เป็นภัยต่อผู้อื่น สี่ คนที่พูดเรื่องไม่ดีของผู้อื่นต่อหน้าเรา มีโอกาสที่เขาจะพูดเรื่องไม่ดีของเราในกรณีที่เราไม่อยู่ ห้า มีบาปเท่ากันสำหรับผู้ที่ฟังการนินทาใส่ร้ายและซุบซิบ เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องหยุดผู้คนจากการพูดเรื่องไม่ดีของคนอื่น หก การนินทาและการซุบซิบกันมักจะนำไปสู่ความเกลียดชัง ใส่ร้ายป้ายสี และแตกความสามัคคีเสมอ เจ็ด การนินทาเปรียบเสมือนการกินเนื้อพี่น้องของเรา แปด ถ้าเราปกปิดความผิดของผู้อื่น อัลลอฮฺตะอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงปกปิดความผิดของเรา เก้า ถ้าเราพูดเรื่องดีๆไม่ได้ เราควรที่จะอยู่เงียบๆดีกว่า สิบ ถ้าเราพูดเรื่องไม่ดีของใครคนหนึ่ง เราจำเป็นต้องขอให้เขายกโทษให้
صدق الله العظيم.